มาค่ะวันนี้เรามาดูอาหารทะเลกันค่ะเพื่อนๆมาจ้ามนี่มาเบิ่งอาหารทะเลเนาะมีหลายอย่างมากอาหารค่ะ
ครับพี่เลือกได้นะครับ
ทะเล มีหลายอย่างค่ะนะคะ มาค่ะวันนี้เรามาดูอาหารทะเลกันค่ะเพื่อนๆมาจ้ามนี่มาเบิ่งอาหารทะเลเนาะมีหลายอย่างมากอาหารค่ะ
ครับพี่เลือกได้นะครับ
ทะเล นะคะ วันนี้มาตลาดทะเลค่ะมาตลาดของสด
อะไรไหมปูไหม
ปูมี หอยมีกุ้ง มีหลายๆอย่างค่ะเพื่อน ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกจ้า
买的那个什么？那种。
อันนี้เป็นของแห้งค่ะเพื่อนๆเป็นปลาหมึกเป็น กุ้ง
แม่ไม่เค็มค่ะ 那个哪说话的呀？
หอยแครงค่ะเพื่อนๆมีตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้เนาะตัวใหญ่มาก ปลาปลา ตัวแก้วมังกร ปูไข่ปูไข่ค่ะ ปูไข่ มี มีหมึกค่ะ เอาแบบไหน
ห้าเลยพี่ใหญ่ๆจ้ะ
ปลาหมึกกันเหรอ อันนี้ก็มาซื้อปลาหมึกกันเนี่ย อันนี้ก็เอิ้นปลาหมึกอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปถาม
งั้นงั้นงั้นเอาสองโล
เอาสองโลนะแปดโล
อันนี้มันของเพื่อนนะ
โอ้ มีกุ้งมังกรด้วยค่ะเพื่อนเบิ่งค่ะกุ้งมังกรจากกุ้งมังกรตัวใหญ่ๆเลยจ้า อันนี้ประเภทหอยจ้ะ หอยหวานหอย หอยหวาน หอยเชลล์ค่ะตัวใหญ่ๆเลย อันนี้คือข้างมึก ข้างมึกจ้ะ พ่อเราบอก ไปทางพี่บ่อบาน เอากุ้งเอาแบบใดกุ้ง มาค่ะแต่ละปลาหมึกค่ะ เอาอันนั้นแต่ ฮะ เอาข้างมันนะบ่ อันนี้แมงดาค่ะเพื่อนๆเออค่ะแมงดาแมงดาโลละสองร้อยฮะ เอาบ่ เอาบ่ ฮะ เอา คิดก่อนคิดก่อน มือปูม้าไข่เนื้อค่ะเพื่อนๆเนื้อเนาะ อันนี้พวกกุ้งกับประเภทกุ้งมังกรเนาะตัวใหญ่ๆค่ะที่แพงๆเนาะ อันนี้ก็กุ้งกุ้งกุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือโอ้แล้วก็มีกั้ง มีปูม้าปูไข่ กุ้งลายเสือ <laughs> มาค่ะมาค่ะมาเบิ่งหอยใหญ่ๆนี่หอยแครงมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ อันนี้ก็ประเภทของแห้งจ้ะ กุ้งแห้งปลาหมึกแห้งเนาะปลาแห้งจ้ะ หอยดองก็มีจ้านี่หอยดองก็มีเนาะอันนี้เป็นประเภทกั้ง กั้งตัวใหญ่ๆค่ะโลละห้าพันกว่าค่ะเนาะพี่น้องโลละสามพัน นี่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ไปใส่เนาะว่าผู้สิซื้อเอาอันไหนเอานี่บ่ ซื้อกุ้งค่ะนี่ซื้อกุ้งซื้อกุ้งมาเนาะ กุ้งสองกิโลมาซื้อกุ้งกับปลาหมึก กุ้งกับปลาหมึก เก็บกัน
อะไรจ้าเลือกได้นะจ๊ะ หอยนางรมไหมจ๊ะสดๆใหม่ๆนะน้ำจิ้มกินได้นะจ๊ะ
อืมอันนี้เป็นซูชิเพื่อนๆน่ากินมากค่ะน่าทานมาก ดูค่ะดูค่ะอืม อืม ปูเนื้อไข่ค่ะปูเนื้อ ตอนนี้แล้วเราก็ได้ ของตามใจอยากที่เราอยากได้แล้วแล้วเราก็สิกลับแล้วจ้า กำลังออกจากตลาดแล้วจ้าเพื่อน
มันจะมีหมึกย่างกับอะไรอย่างเงี้ย
ๆออกจากตลาดแล้วเราก็สิ ที่เห็นอยู่ปูนน่ะคือร้านที่เขารับทำอาหารทะเลเนาะ ใครอยากปิ้งก็ปิ้งอยากย่างก็ย่างอยากเผาก็เผาค่ะเพื่อนๆ เวลาเรามาซื้อเราบ่อยากไปทำเองก็มีร้านรับทำค่ะ เต็มไปเบิดเลยค่ะเพื่อน สำหรับคลิปนี้ป้ากานต์ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะมื้อนี้ป้ากานต์มานี่ นี่ค่ะทะเลเนาะ มาทะเลค่ะนี่ นาเกลือค่ะมาซื้ออาหารทะเลสดจ้ะมื้อนี้สิไป ต่างจังหวัดจ้า